ครับสวนคุโยนะครับ ก็ไม่ได้ลง คลิปนานนะครับ ตอนนี้ก็ หลังจาก คราวที่แล้วนะครับ ที่เราปรับแต่งสวน ปลูกมะพร้าวนะครับ น้ำหอมแล้วก็ตอนนี้ เราก็เอาดินมาเพิ่มลงอีกนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาดินมาเพิ่มลงอีก10 ดัมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ดิน10 ดัม ก็ใส่ข้างหน้าไว้ ส่วน มะพร้าวน้ำหอมตอนแรกก็ โบร่องน้ำตอนนี้ที่สวนเลี้ยงปลาไว้นะครับเลี้ยงปลาไว้แต่ว่าตอนนี้ก็ ดิน ถมบ่อปลาไปแล้วบ่อหนึ่งนะครับ ที่ขุดบ่อปลาไว้คราวก่อน เดี๋ยวเราก็มานั่งดูแต่งสวนต่อ ส่วนต้นมะพร้าวมันก็ยังมีอยู่นะครับมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวเราก็มาดูต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ ส่วนปลาเบื้องต้นตอนนี้หญ้ารกมากเลยนะครับ สวนโคโยนะครับตอนนี้ เบื้องต้นนะครับ ก็ดู หลังจากดินมาถม10 ดัมนะครับ ได้แค่นี้